ให้นอนเสียชีวิตอยู่นะ เฮ้ยพี่
ลองเรียกเขาดูก่อนเบิร์ด
คุณยายครับ คุณยายครับ คุณยาย เฮ้ย พี่ นอนตัวแข็งเลย ครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้านานะครับ อยู่กับผมเมาส์เดินป่าล่าผีนะครับ
ก็วันนี้นะครับเราเนี่ยจะเอากับข้าวนะครับ มาให้คุณยายที่ใช้ชีวิตในบ้านร้างเนี่ยเพียงลำพังนะครับพี่ๆก็ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าไม่เจอยายแกนะครับ ไม่รู้ว่ายายแกเนี่ยจะขึ้นไปอยู่ด้านบนนู้นหรือเปล่านะครับ ก็โอเคนะครับพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปดูยายนั้นด้านบนกันนะครับ และก่อนเราจะขึ้นไปเนี่ยผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมและพี่เมาส์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้เราได้มีการ แบบถ่ายคลิปต่อไปด้วยนะครับพี่ๆโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปกันเลยครับไป เดี๋ยวเราก็จะเดินข้ามน้ำไปเลยนะพี่เมาส์ น้ำเนี่ยคือขุ่นมากเลยอะ เราเดินไปเนี่ยต้องเจอสัตว์ป่าแน่ๆนะครับ กระลุงกระรอก ไม่ใช่ยายแกหายิงกินหมดแล้วนะ
เราก็จะเดินตามเขาอยู่ ไม่รู้จะไปเจอยายช่วงไหน ไม่ใช่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
ไม้อะไรอะเต็มเลย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะพี่
เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ บ้านร้าง ที่วันนั้นคุณยายพาพวกเราเดินมานะครับ
เฮ้ยตรงนี้เรามาไม่เคยเจอเลยดูพี่ คืออะไรวะ เฮ้ย ผมมาผมไม่เคยสังเกตเจอหลังนี้เลยนะ นะพี่เมานะ
ใช่
เนี่ยหลังเนี้ย
เราเข้าไปเจอ
ไม่เคยสังเกตเลย ลองเข้าไปดูกันนะครับ
พวกผมเดินมากันก็ไม่เคยเจอนะครับ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
มีโอ่งน้ำด้วยนะครับ
มีโอ่งน้ำอ๋อเป็นห้องน้ำพี่
เป็นห้องน้ำนะครับ
เออ
อ๋อเป็นห้องน้ำเก่านะครับ
มันจะเป็นห้องน้ำเก่า
แต่
ประมาณนั้น
แต่น่านานนะ
น่าจะเป็น ห้องน้ำเก่าแล้วแหละพี่ เห็นปะ
แต่นานแล้วนะครับ
อุ้ยมีรูตุ่นด้วย
นะครับบ้านหลังนี้
ตรงนู้นก็ยายก็ไม่อยู่ตรงนี้ยายก็ไม่อยู่
บ้านหลังนี้นะที่คืนนั้นคุณยายพาเดินมานะครับ พวกผมก็เลยมาดูเลยนะครับว่า ไม่รู้ว่าคุณยายเดินมาแถวนี้มานอนอยู่แถวนี้หรือเปล่า เยอะมีองค์แตกด้วย
ฮะ
องค์แตก
เออ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูข้างๆข้างหลังนี้เราไม่เคยไปดูเลย ข้างหลังนี้ก็จะเป็นป่า ล้อมรอบเลยนะพี่ๆบริเวณนะมีแต่ป่านะพี่นะ
ใช่ครับ
เข้าไปข้างใน โอ้มืดอยู่นะ
มืดเลยครับ
เนี่ย ไม่รู้คุณยายไปไหนวะพี่
ไม่แน่ใจว่า
มืดอยู่นะครับพี่ๆดูดิ
บริเวณอากาศโดยรอบนะครับ มีป่านะครับ
น่ากลัวจัดอะ
ดูรอบนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ห้องมืดนะครับพวกผม ขออนุญาตไม่เข้าไปนะครับ เผื่อมองไม่เห็นนะครับ
ไหนพี่ดูดิ ในนี้ก็ไม่มีคุณยายเลยอ่ะ
ใช่
คุณยายไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะนอกจาก
ใช่
หิ้งพระเก่าๆตรงนั้นนะพี่ๆนั่นน่ะ ยังอยู่
ห้องนี้ ห้องนี้ก็ไม่มีคุณยายอยู่นะครับ แต่มีเชือกเต็มเลยนะครับ
ห้องเนี้ย
มีเชือกเต็มเลย
ไปดูตรงนู้นเนี่ย
นี่มีพวกของเด็กนะครับอ้าวแล้วก็ทางนี้มาไง
เอ้ย ย้ายเข้าไปไม่มีนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
เรามา
คุณยายเอามาหรือเปล่า
ไม่มีนะครับ ไม่รู้ว่ายายมาฝังไว้หรือเปล่า
เหมือนคุณยายจะเอาผลไม้มากินด้วยอ่ะพี่
ใช่
แก้วมังกร
ผลไม้ตรงนู้น
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย ก็ยังดีนะที่มีอะไรทานนะครับพี่ๆเนื่องจากบริเวณนี้เป็นแบบสวนล้อมรอบนะพี่เนาะยายแกเขาคงจะมากินผลไม้ตรงเนี้ยเพราะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นต้นแก้วมังกรนะครับพี่ๆแล้วมันก็ดีต่อสุขภาพอยู่นะแก้วมังกรเนี่ย นี่เปลือกมันเป็นร่องรอยของคุณยาย นะครับ
อร่อย
นู่นด้วย
มากินแล้วนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นบ้านที่เราโอ้ยนู่นก็มีนะแก้วมังกรแต่ยายคงจะเอาไม่ได้นะครับ แล้วก็ คุณยายไปไหนวะพี่
ไม่รู้เหมือนกันเราก็เดินมาที่คุณยายพามาวันนั้นนะครับ
เนี่ย
แต่เราก็ไม่เจอคุณยายนะครับ
ไม่เจอคุณยายเลยอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นศาลา ร้างนะครับ ไม่รู้ว่าคุณยายเนี่ยแกอยู่ได้ไงนะพี่นะเพียงลำพัง
ใช่
ใช้ชีวิตในนี้เพียงคนเดียวนะครับ
และพื้นที่โคตรน่ากลัวเลยนะครับ
ถ้าเป็น ใช่พื้นที่เนี่ยผมบอกเลย น่ากลัวมากๆนะครับ เป็นผมเนี่ยผมไม่กล้าใช้ชีวิตคนเดียวอย่างแน่นอน นะครับพี่ๆดูจากบริเวณรอบๆ เนี่ยศาลาก็มีรอยรั่วรอยร้าว นะครับไม่แน่กลางคืนยายอาจ
แล้วกลางคืนยุงก็เยอะนะครับยุงเยอะแล้วก็พวกสัตว์อันตรายนะครับแต่
จะมาพักตรงนี้ก็ได้ ใช่ยุงเยอะ งู ตะขาบแมงป่องอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
น่ากลัวนะ
ครับ
ไปเราลองเดินหาดู
แต่ยายอยู่ได้ไงพวกผมก็ไม่เข้าใจ
ลองเดินหายายดู คุณยายครับ
มีเสียงตัวย่อเป็นแบบนี้
ยายไม่รู้ไปไหน
ใช่ครับ
ยุงเนี่ย
ยุงเยอะนะครับ
เยอะมาก มาแป๊บเดียวเนี่ยคือตอมือเราเยอะเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
แต่ว่าคุณยายจะอยู่ชายห้วยด้านล่างนี่วะพี่
อันนี้ก็ไม่มั่นใจครับ
โอ้โห ต้นนู้นต้นเบลอพี่ ดูดิ
โอ้โห
น่าไม่ต่ำกว่า20-30 ปีแล้วมั้ง
ใช่ครับ ต้นใหญ่มากนะครับ
นะ โคตรใหญ่เลย
ประมาณ2 คนโอบนะครับต้นนู้นต้นนี้
ได้แน่นอนนะผมว่าสองคนโอบ นะครับพี่ๆดูจากลักษณะต้นแล้วเนี่ยต้นใหญ่บล้อมเลยอ่ะ
มี สูงมากนะครับ
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
นกคือไก่ป่า
อะไรนะครับ
ไป คุณยายแกไปไหนวะ
ไม่รู้ครับเราเดินตามหาสักพักแล้วนะครับ มีคนจะรอดเป็นป่า
บริเวณรอบๆก็เป็นป่าซะด้วย เฮ้ย
เราสาเอาข้าวมาเอาข้าวยา
ไม่เจออุตส่าห์เอาข้าวมาให้ยายนะ
มาให้ยายนะครับ
เนี่ยข้าวอยู่นี่
ใช่ครับเอาข้าวเอาน้ำมาให้ยายนะครับ
แล้วก็มียา
แต่เราหา แต่เราหายายไม่เจอนะครับ
เฮ้ย ผมว่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าคุณยายไปอยู่ที่ไหนแล้ว
แกย้ายที่อยู่แล้วหรือเปล่า ไม่เห็นเจอเลยว่ะพี่ แดงๆอะไรเจอปะ เหมือนเป็นคนนอนอะ
ไปดูดิ เป็นคุณยายหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่ใช่นอนเสียชีวิตอยู่นะ เฮ้ยพี่ นอนแน่นิ่งเลยว่ะ
ลองเรียกดูดิ
เป็นคุณยาย
ลองเรียกดูดิ ลองเรียกยายดู
อ่ะพี่ลองถือกล้องให้ผม ผมจะเข้าไปดูอาการ
ลองเรียกเขาดูก่อนเบิร์ด
คุณยายครับ คุณยายครับ ยุงตอมแกเต็มเลยแกไม่รู้สึกตัวเลยพี่ คุณยายครับ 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 ตัวแข็งเลยว่ะ
เอาข้าววางให้ดูดิ
คุณยายครับ คุณยาย เฮ้ย พี่ นอนตัวแข็งเลย คุณยายครับ เฮ้ย เหมือนขาแกจะกระดิกแล้วว่ะพี่ คุณยายครับ คุณยายครับ คุณยาย พี่แกรู้สึกตัวแล้ว กินข้าวครับ แกน่าจะหิวข้าวเป็นลมมากกว่าผมว่า กินข้าวครับยาย
พวกผมเอาข้าวมาให้ครับเอาข้าวยามาให้น้ำมาให้นะครับ
เฮ้ยพี่ผมว่าแกน่าจะหิวข้าวจนหมดสติมากกว่า นะพี่นะ
ใช่ครับ
น่าแกลุกขึ้นมาแล้ว น่าจะเกิดจากการหิวข้าวอ่ะ เดี๋ยวรอดูแกกินข้าวก่อน โอ้โห
ยุงเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าคุณยายเขาอยู่
เมื่อกี้แกนอนหมดสติอยู่นะครับพี่
ไม่รู้ว่าคุณยายเขาอยู่ได้ไงนะครับยุงก็เยอะใช่ครับ
ยุงเยอะมาก นะพี่เดี๋ยวผมจะคอยไปปัดยุงให้แกระหว่างแกกินข้าวพี่ถือกล้องให้ผมตรงนี้นะ อ่ะ ดูดิแกกำลังนั่งกินข้าวแล้ว แกน่าจะหิวจริงว่ะพี่ นะ พี่ว่าไง ยุงก็เยอะมาก
ใช่ยุงเยอะครับ
เนี่ยพี่ เราไปปัดยุงให้ยายแกก่อน ยุงก็เยอะ มาก รถก็เยอะนะวันนี้
วันนี้รถก็เยอะนะครับ รถพวกนักท่องเที่ยวขึ้นเขานะครับเขาไกลนะครับ
เนี่ยเต็มเลยอ่ะพี่เมาส์
ยุงเยอะใช่ป่ะ
เยอะจริง
ยุงเยอะนะครับพี่เพื่อน ผมยังโดนกัดเลยนะครับ ยายมันหิวข้าวมากนะครับ
ด้วยครับ
ก็มาเดิน พวกเรามาเดินตามหายายอยู่พักนะครับไม่เจอที่ยายพาไปคืนนั้นนะครับพวกผมก็เลยเดินมาตามหา พอท้ายเจอยายนอนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วน้องเบิร์ดก็เข้าไปเรียกนะครับ เหมือนยายเป็นลมหรือไม่ค่อยสบายนะครับพวกผมก็เลยให้กินข้าวยายกินยานะครับ ก็ให้น้องเบิร์ดไปปัด ยุงให้ยายนะครับเพราะยุงเยอะนะครับแต่ไม่รู้ว่ายายเขามานอนอยู่ตรงนี้ได้ไงนะครับ ยุงเยอะมากๆเลยนะครับ
ยายแกกินข้าว
ตอนนี้ยายกินข้าวอยู่นะครับ เบิร์ดอย่าน้องเอ้ยอย่าคุณยายกินยาเสร็จแล้วก็เอาข้าวให้เอายาให้น้องกินเอ้ยให้ยายกินต่อเลย
ยุงอะตอมเยอะมาก เหมือนยายแกจะกินข้าวเสร็จแล้วนะพี่ เดี๋ยว มียาอยู่ข้างในนะครับ
ใช่ครับ เอาไงอ่ะ
ก็รอ ว่ายายแกจะไปไหนต่อ เนี่ยยายแกรับประทานอาหารเสร็จแล้วอ่ะ คันอะยุงกัด
ยุงเยอะนะครับพี่เพื่อน
นะยายแกกำลังกินน้ำนะครับ นั่นนะ น้องสารมากเลยนะพี่นะ
ใช่ครับพวกผมก็
อยู่แค่ตรงข้างในนี้คนเดียวกลางแบบ
กลางป่าเลยนะครับ
ที่ล้างโจ้งเลยอย่างเงี้ย เรากี้แกนอนสติที่แรกผมนึกว่าเสียชีวิตอะ ไปเขย่าก็แข็งเลยอะ
แต่ก็ยังมีสตินะครับ
ใช่ผมเรียกไปมาเรียกมาแกก็ลุกขึ้นมา ผมว่าหนึ่งนะเกิดจากการแกหิวข้าวจะจัด
ใช่ครับหรือไม่สบายก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
นะพี่นะ แต่ว่าตัวไม่ร้อนนะแต่ตัวเย็นเจี๊ยบเลยเมื่อกี้
ไม่แน่คนเราอาจจะเป็นลมเป็นแรงก็ได้นะครับ
อีกอย่างอยู่ตรงเนี้ยคนเดียวอ่ะ แล้วลูกหลานแกก็ไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเรารอดูว่ายายแกจะไปไหนต่อนะครับแล้วเราค่อยกลับกัน นะพี่นะ
ได้
เมื่อกี้เหมือนยายแกจะกินยาแล้วนะผมเห็นแวบๆยายแกเก็บของวะ หรือว่ายายแกจะเก็บไปกินต่อวะ
อันนี้ก็ไม่มั่นใจ
เพราะว่ากับข้าวเราเอามาก็เพิ่งอุ่นๆนะ ร้อนๆอยู่
เราเข้ายามาตามให้ยายเลยนะครับกลัวยายไม่สบายกลัวเป็นไข้หนักนะครับ และกลัวยายหิวข้าวด้วยนะครับ ยายไม่รู้ว่าลุกไปไหนนะครับ ลองตามไหม
ลองเดินตามดูปะล่ะ ไปดิ
ไม่รู้ว่ายายไปไหน
แกน่าจะออกไปยังชุมชนอะ แล้วไม่ก็อาจจะออกไปตรงนั้นอาจจะมีบ้านร้างอีกหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ
แกเดินไปแล้วอะ ปล่อยแกไปเถอะพี่ นะแกเดินไปแล้ว ปล่อยให้แกเดินไปเถอะ นะ
ใช่ อาจจะได้กินข้าวมีเรี่ยวมีแรงนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเดินไปไหน หรือไปอยู่บ้านร้างก็ไม่รู้นะครับกลับบ้านร้างหรือเปล่า
ไม่รู้
พวกผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่า คุณยายเขาไปอยู่บ้านร้างที่เก่าหรือ ไปที่ไหนนะครับหรือเขาย้ายที่ให้พวกผมก็ไม่มั่นใจนะครับ
อ้าวแกเดินไปได้หรอวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดินเข้าไปทางไหนมาแก
เข้าป่าตรงนู้นไปแล้ว
ปล่อยแกไปเถอะ ไปเราก็เดินกลับลงไปด้านล่างดีกว่า
ใช่ครับพวกผม ก็เดินกลับก่อนนะครับ ขออนุญาตเดินกลับก่อนนะครับ
กี้พี่เห็นยายแกเดินไปทางนู้นใช่ไหม
ใช่
โอเค ไป
ไม่รู้ว่ายายอยู่บ้านร้างตรงไหนเราก็ไม่รู้นะครับ พอตามเขาก็ยิ่งหนีนะครับพอเราตามเขาก็ยิ่งหนีนะครับ พวกผมก็เลยตามไม่ค่อยได้นะครับ
ไว้ให้คุณยายวันหลังเราค่อยเอากับข้าวกับปลามาให้แกกินใหม่ดีกว่านะพี่นะ
ใช่ครับเราเอายามาให้ยายใหม่นะครับ ไม่รู้ว่ายายเขากินยาแล้วดีขึ้นหายไข้ยังไอ้พวกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่หน้าพวกผมจะ เอายาเอาข้าวมาให้ยายใหม่นะครับ
รอบที่แล้วตอนผมมาแต่ก่อนนู้นอะ ผมเจอทีแรกอะ ยายแกจะเดินไปตรงนู้นอะ ไม่ว่าตรงนู้นมีอะไร
ใช่ครับ
ก็เดินไปกลับอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ย นี่คือรอยดักอะไรวะ เนี่ยพี่มอสดูดิ เป็นกับดักอะ ยายแกดักหาอะไรกินหรือเปล่า ไก่ปุงไก่ป่า
อืม
นะ พี่ว่าใช่ปะ
น่าจะใช่นะครับ อันนี้พวกผมไม่มั่นใจนะครับเพราะผม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่ เก่ง หนักเรื่องนี้นะครับ
ไม่มั่นใจว่ามันคือที่ดักอะไรนะพี่นะ
ใช่ครับ
เนี่ยวันแรกที่เรามาเนี่ยเราเจอคนนายนอนอยู่ตรงนั้นคนเดียวนะพี่นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราลองไปดูอีกทีนึง
เราเดินไปดูนู้นกันไหมเพราะวันนั้นเราเจอทางคุณยายเหมือนเดินไปทางนู้น
อาจข้างในจะเป็นบ้านร้าง อะไรสักอย่าง แต่เหมือนจะไม่ใช่บ้านร้างนะเพราะมีท่อวิ่งดูดน้ำอ่ะ ผมว่าไม่ใช่หรอกมั้ง
ไม่ใช่นะครับ
เนี่ย น่าจะไม่ใช่หรอก พี่ว่าไงอ่ะแต่ผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับ
ไม่ใช่นะครับ
นะ
ใช่ครับ
พี่ว่าใช่ปะล่ะ
แล้วยายพอเดินมาถึงนี้ยายก็เดินกลับไปย้อนกลับมาเก็บไปกลับมาอยู่อย่างนั้นครับ
โอเคปะเราเดินไปดูบ้านหลังนู้นอีกที ว่าคุณยายทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เดินออกนอกพื้นที่กัน นะ
ใช่ครับ
เดิมทีเนี่ย คนมาเจอแกอยู่นี่คนเดียวเยอะไง ทีนี้เราก็อยากมาพิสูจน์กัน
ว่ายายเขามีลูกหลานเปล่านะครับ
เราก็เจอ ว่ายายแกอยู่นี่หรือเปล่า แต่ ยายแกอยู่จริง ทีนี้พออยู่จริงแล้วยายแกแบบอยู่ในที่ร้างเนี่ยคนเดียว นะครับแล้วอยู่ท้ายไร่พวกด้วย นะ เนี่ย พี่ก็ดูเอาดิ สำรวจคร่าวๆเนี่ยคือร้างจัดเลยอ่ะ ดูดิ สถานที่คือไม่น่าอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ แล้วมี ไม้ไว้สุมไฟไว้พี่
แบบรอยกองใช่ เนี่ย เดิมทีเราก็เจอคุณยายอยู่ตรงนี้แหละนอนอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปออกไปยังนอกสถานที่กันเลย ไปพี่เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกกันต่อครับ
ใช่ครับ
โอเคครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยผมกับพี่เมานะได้เดินออกมายังนอกสถานที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็คร่าวๆเนี่ยเจอยายแกนอนหมดสติอยู่ด้านในนะครับที่แรกผมนึกว่าเสียชีวิตนะครับ
ใช่ครับ แล้วนุ
เขย่าเนี่ยคือตัวแข็งเลยผมเข้าไปผมตกใจอ่ะผมไม่รู้จะทำไงดีผมลองเขย่าเขย่าทีนี้แกฟื้นผมว่าถ้าพวกผมไม่ไปอีกสักประมาณ2 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะไม่รอดแน่ๆนะครับพี่ๆดีนะที่เราเนี่ยยังเข้าไปเจอแกนอนหมดสติอยู่นะแต่ถ้าแบบช้ากว่านั้นนะผมว่าไม่รอด
ใช่ครับ น่าจะเสียชีวิตนะครับ
แน่นอน ใช่
แต่พวกผมสะกิดเขาฟื้นรู้สึกตัวแล้วนะครับ
ทีแรกไม่รู้สึกตัวแต่ทีนี้ผมเห็นขาหรือมือแกเนี่ยดิ้นตึกๆผมก็เอ้ย สะกิดต่อนะครับจนแกเนี่ยฟื้นขึ้นมานะครับ
ใช่
ก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวไงนะผมกับพี่เมาส์เนี่ยขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับ
ครับ
ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์อะไรวะ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้ผมและพี่เมาส์เนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยจะไป ถ่ายอะไรกันต่อเนี่ยก็พี่ๆเนี่ยฝากติดตามเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวไงเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมกับพี่เมาส์ขอลาเต็มเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ